มื้อนี้เจฟ้าสางสิพามากินแนวแซ่บก็คือ ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งป๊อกป๊อกเนี่ย มาฮอดกับบ่ลีลาหยิบเลยเนี่ย ขออุ่นแน่จ้าเอาอัน อุ่นแน่เด้อฮ้อนๆเดี๋ยวเลือกก่อนค่ะ ฝากหยิบเลยจ้าเชียวหยังแน่จ้าแม่ค้าก็งามๆครับโอ้ย สวอย เนี่ย มีทั้งเอ็นหมูเอ็นเนื้อ มีทั้งลูกชิ้นฮอทดอกแดง ที่เด็ดร้านนี้บ่ได้อยู่ที่ลูกชิ้นครับ ที่เด็ดร้านนี้อยู่ที่แม่ค้านะหยอก นะครับแม่ค้าก็งามอีหลีล่ะวะนะเอาหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยเพิ่นสิอุ่นเน่ พี่น้องครับ เฮาสั่งไปประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมันสิอิ่มก่อน นะที่เด็ดที่ผมบอกก็คือ นี่ครับน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มนี่เป็นแบบเหนียวเข้มข้นสูตรเจ้มจ้นนี่ ย่อยแบบนี้เลยพี่น้อง นะแบบหนึ่งก็มีครับผู้ใดอยากกินแบบหนึ่งบ่สะดวกแบบปิ้งอยากแบบอุ่นๆฮ้อนๆเพิ่นก็มีอุ่นให้แบบหนึ่งๆจังซี่เลย แล้วแต่ผู้มักครับเลือกเอาครับ อันนี้เฮาเอาเป็นแบบปิ้งกันแล้วกัน เดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยมากินแบบหนึ่งเนาะ ตักน้ำจิ้มครับ สูตรเด็ดของร้านเพิ่นแม่ค้าคนสวย เอาหลายๆบ่จ้าเอาซ้ำนี่บ่ซ้ำนี่ก็พออยู่ดอกเนาะได้ค่ะเอาซ้ำนี่ก็ได้ค่ะว่าซั่นเจฟ้าสางว่าเอ้า บัดนี้ขอผักหน่อยจ้านี่ ย่านบ่พอเติมให้อีกได้บ่คะ อ่าเนาะอ่ะอ่ะเอาไปนี่ยุบให้เลยนี่เอ้านี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ เอาเอื้อยใส่โลดไม่ ระวังหมาได้เถา หมาสิกัดเด้ทั้งนั้นเอ้ามาเด้อพี่น้องกินนำกันค่ะ สามสองหนึ่งยัด โอ้ยอยาก หิวโอ้ มีผักแก้มน้ำเนี่ยยัดเข้าไปเลยเอื้อย น้ำจิ้มนี่ เจ้หูซึกจังได เดี๋ยว ขอกินผักกันเดี๋ยวสิกินอีกคำหนึ่งเดี๋ยวขอชิมเบิ่งในเจ้าคือกินไปละแซ่บแท้ผักอะมา พี่น้องนี่มีน้ำมีน้ำฟรีพอไว้เพิ่นว่าบ่เคยเห็นน้ำฟรีแต่ติ แก้วก็บ่มีอะเด้แก้วว่างอยู่หั่นน่ะเด้นั่นแก้วอยู่หั่นน่ะน้อยเนาะจะบ่ถึกสโลคักผัวก็ได้เอ้า มาพี่น้อง ยัดเข้าไปครับยังไงอืมว่า ผู้น้อยกินคือกินหลายแต่เจ้านี่ ใส่บักทั่วสองตอนสองเฟียงเอ้า ยัดเลยเอ้ย น้ำจิ้มแซ่บว่าซั่นไอ้แซ่บอยู่แล้วค่ะนี่คนซื้อตลอดเลยหลายอยู่แล้วนี่เติมผักก่อนค่ะผักเบิดว่าซั่นเพิ่นเติมตลอดครับ เทิงผักเทิงลูกชิ้นเทิงทุกอย่างมาเลยมากินว่าซั่นเอิ้นผัวเพิ่น เอาลุงมากินมั้งแล้วลุง ไอ้มันสิแซ่บอีหลีบ่ลูกชิ้นก็ซื้อกันละวะลูกชิ้นน่ะแหมเออ ไอ้ร้านนี้เขาบอกว่าที่เด็ดขอผักแน่นี่ผักอยู่พี่อ้าวนี่บ่ ตาบ่มื่นเนาะเอ้า นี่ กันบักทั่วแล้วก็ผักกาดเห็นแม่ค้างามบ่ได้เมียตบเอาพัวบาทหนึ่งสลอดตัวเพิ่นว่า อ้าวอันนี้เอ็นเนื้อครับ เอ็นเนื้อ ราคากับบ่แพงครับไม่ละ หาสองเทือครับไม้ละสิบครับผมเอาเอาเลยกินโลด ยัดเข้าไปอืม น้ำจิ้มเป็นจังไดลูกชิ้นเป็นจังไดล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเออมันหอมชื่นใจแห้งหอมชื่นใจนี่น่าสิเป็นแม่ค้าว่าซั่นเดี๋ยวก็ถือเมียตบอีกซะดอกลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นหอมหอมแล้วน้ำจิ้มนี่ก็เข้ากันดีน้ำจิ้มเป็นแบบบ่คือร้านอื่นคือแซ่บครับใส่เป็นไดขอลองมาก่อนดูมาผมขอลองมาก่อนเนี่ยมาเด้อครับคำใหญ่ๆได้บาทเนี่ยเนี่ยพี่น้องยัดอืมนี่โอ้เอ้ยอีหลีอีหลีน้ำจิ้มนี่มันมันบ่คือร้านอื่นครับมันเป็นรสชาติที่เอ่อแซ่บอยู่แต่ร้านอื่นส่วนมากน้ำจิ้มลูกชิ้นมันสิคล้ายๆกันแต่ว่าร้านนี้นี่มันเหมือนจะบ่มีบักเขือเทศครับเป็นสูตรแบบใดผมบ่แน่ใจครับแต่ว่าแซ่บดีครับมักครับมัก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 นี่แหละเดี๋ยวจะเป็นร้านประจำผมอีกร้านหนึ่งบัดเนี่ยอืมแซ่บว่ะผู้สาวก็งามเนี่ยแพนกล้องไปบ่ได้นะเดี๋ยวเขาสิว่าทายเขาเจ้าอยู่แต่ผู้สาวงามอีหลีครับเด้อนี่แนมน้ำอยู่เนี่ยนี่เอ้ยถือใจครับถือใจลูกชิ้นกะแซ่บผู้สาวก็มีให้เบิ่งงามๆผู้สาวมากินลูกชิ้นคือกันนะพี่น้องเขาก็ซื้อมาเฮือนเขานะอ้าวอีกจักไม้ดูยัดครับนี่อืมคำใหญ่ๆครับอย่างผมไม่มีคำเล็กอยู่แล้วต้องคำใหญ่อย่างเดียวนะเนี่ยเคลียร์กันจักหน่อยนึงเนี่ยอ่ะเอาผักมาหน่อยเถอะนี่เจฟ้าสางหยิบผักให้อืมใส่เต็มคำเลยแซ่บครับแซ่บพิกัดร้านก็อยู่เอ่อเส้นกลางเมืองวารินเลยครับอยู่ตรงกลางเลยครับอยู่ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆครับลูกชิ้นป๊อกๆเดี๋ยวสิเอาคลิปแยกก๋วยเตี๋ยวมาให้เบิ่งละกันแต่ตอนนี้เป็นการกินลูกชิ้นไปก่อนเดี๋ยวเสียคลิปแยกให้เด้อครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนี่ผมก็บอกเลยว่าเป็นที่เด็ดคือกันแซ่บครับแซ่บสุดยอดอีหลีแซ่บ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 ครับมาเจอกันใหม่จ้าพี่น้องบ๊ายบาย